สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Pokemon Unite นะสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นไคริวสาย beam กันนะสำหรับไคริวสาย beam เนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองเล่นไปแล้วสองตาแล้วก็แพ้สองตานะผมจะสรุปให้เลยนะว่าไคริวสาย beam เนี่ยตอนยิง beam อ่ะมันจะแรงมากเลยนะยิ่งเก็บ stack ครบสามนี่คือสุดยอดมากเลย แรงโคตรๆแต่พอยิงหมดแล้วอ่ะ เพราะว่าอีก skill หนึ่งที่เรามักจะอัพมาคู่กับ beam ก็คือ Dragon Dance เนาะ มันแค่แบบเอาไว้สไลด์ไปสไลด์มาแบบเป็น buff อะถ้าเล่นสาย beam คือมันจะตีไม่แรง มันจะตีสู้สายตบไม่ได้เว้ย สายตบอะคือมันจะได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ แต่ว่าสาย beam อะยิงแล้วก็หมด ผมไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะแพ้อีกหรือเปล่า ถ้ารอบนี้แพ้ก็คือแพ้เอาเลยแล้วกัน มันแพ้สองตาติดแล้วไง ไคริวสาย beam ที่ผมจะเล่นไปก็จะใส่ item ประมาณนี้นะ เพราะว่า damage ของ beam อะมันจะแรงขึ้นตาม attack ของเรา ผมไม่รู้ว่าใครจะฟาร์ม ผมว่าผมน่าจะได้ฟาร์มนะถ้าอย่างเงี้ย เออยุค attacker นี่มันยังไม่จบอีกเหรอ ใครจะฟาร์มอะ มีไหม โอเคบานะฟาร์ม คือผมอาจจะฟาร์มก็ได้ไม่ฟาร์มก็ได้ เพราะว่าเอาจริงๆผมก็แบบขี้เกียจเดินเลนเหมือนกัน <laughs> คือแบบอยากจะเล่นเฉยๆอะขี้เกียจแบบไปวิ่ง gank ชาวบ้านอะอะไรประมาณเนี้ย อ่ะมันกระโดดแล้วเว้ย slow ไปเรียบร้อยมึงอะ เป็นนกแล้วแบบเห่าจริงๆเลย นกมันไม่ใช่ตัวเลือดเยอะไง เอาได้บอลเฉยวะผมใส่ Score Shield มาอยู่นะ เอาไม่ได้ใส่ เอ้าเดี๋ยวเอาแล้วผมจะ flicker หนีทำไมวะแค่ไคริว ผมไม่ได้ใส่ Score Shield มา ผมใส่ Buddy Barrier ปล่อย creep ตัวนั้นให้เขาไป เวลาเล่นอ่ะต้องดูด้วยว่าเขาอะเลเวลอะไร ต้องจำด้วยว่า skill ทีเด็ดของเขาอ่ะจะมาตอนไหน อย่างนิมเฟียเลเวลสี่อย่าไปแย่งเขา ให้เขาเลเวลสี่ไป อ่ะนก นกนี่มัน จริงๆจังๆเลย มันอยากทำแต้มอะไรขนาดนั้นวะ แจกเลเวลอย่างนี้ก็เกิดนะเว้ย เอานะ หนีมา หนีมา ต่อไปคือคิวของผมแล้วเว้ย ผมจะต้องเลเวล แปด จริงๆเลเวลห้าก็โอเคแหละ มันจะทำให้แบบเอาตัวรอดเก่งขึ้นเว้ย แต่ว่าเลเวลแปดเนี่ย damage จะมา อ่ะปล่อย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 มันไปทำแต้ม ปล่อยเขา ถ้าเขามั่นใจก็ปล่อยเขาไป ไปไหนอะ ไปไหนอะ เฮ้ยมันรอดอะ นกแบบโคตรขยัน <laughs> นิมเฟียไม่ปล่อย โอ้ผมอุตส่าห์ปล่อยไปแล้วนะนิมเฟียบอกกูไม่ปล่อยอะมีอะไรบ้างยี่สิบแปดแต้ม เนี่ยกองหมีเป็นของผมโว้ย อ่ะ ฝั่งเขาเหลือยี่สิบฝั่งผมเหลือเจ็ดสิบมันมีความจำเป็นแบบต้องเอาชีวิตมาทิ้งเพื่อทำแต้มขนาดนี้เลยเหรอวะ แล้วดูเลเวลผมเจ็ดนกแจกจนเลเวลเจ็ดอ่ะ ใครริวอีกฝั่งหนึ่งคือแบบหัวร้อนไปแล้วเนี่ยมึงเล่นอะไรของมึงวะนกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เจ็ดนาทีแล้วเอ่อขี้เกียจไปอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ผมขี้เกียจเดินเลนแล้วอ่ะเอาโลตอมเลยแล้วกันถ้างั้นอ่ะน่าจะชิงโลตอมได้อยู่ เรียบร้อยครับผม อย่า อ่ะปล่อยมันมันอยากทำแต้มก็ปล่อยมัน มันใส่ Attack Weight มาหรือยังไงถ้าใส่ Attack Weight มาก็ควรจะถือแต้มมาน้อยๆหรือเปล่า เสียเต่าไปละนะเอาจริงอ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 ะเลเวลต่างกันอยู่นะเกมนี้มันวัดกันที่เลเวลนะเว้ย ตอนนี้ยังไม่ห้านาทีนะเขาจะกระโดดมากันป้อมได้ตอน ห้านาทีถึงจะกันได้นะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บเอ้ย ไปก็ได้วะ <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ ยิงไป ยิงบีมไม่อยู่เมื่อกี้ไม่รู้ว่าชาร์จเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ยิงก่อน ยิงไป ปึ๊บ <laughs> ยิงไปเป็นไงเราสามแต้มก็เอาเว้ยจังหวะเนี้ยใจเย็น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 มันมาอยู่แล้วมันมาอยู่แล้วปึ๊บสไลด์ก่อนปั๊บเรียบร้อยสไลด์หนึ่งทีนะ เอ้ยใจเย็นอ้าวอ้าวปิกาจูปิกาจูยังเดือดเลเวลก็ประมาณนี้นะทีมผมไปเอาโลตอมแล้วอ่ะงั้นรอบนี้เดี๋ยวผมลงมาเอาเต่าแล้วกันสวัสดีจ้าเอสเบิร์น มันหลบได้อยู่นะสไลด์ปึ๊บ ปิกาจู แรงโคตร นะนะสไลด์ไม่รอดว่ะเฮ้ย ขอโทษขอโทษ เราขอโทษจริงๆพูลินเอาบวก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 ว่าจะวาร์ปกลับบ้านไปเติมเลือดซะหน่อย แต่ว่าแบบมันเหลือนิดเดียวอ่ะ กระโดดเข้าไป เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บชาร์จ เออแรงอยู่นะ ไม่ได้โหถือบอลมาเยอะเกินทำแต้มไม่ทันเว้ยรอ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  นะชาร์จ เล่นอยู่แนวหลังเว้ยไม่รอดเว้ยแนวหลังไม่รอดรอดอยู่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 รอด โอ้ยใครริวแนวหลังให้ attacker tank โหต้องไปช่วยวะ ต้องมาช่วยวะ อือหือโดนเลย อืมอืม จะรอดไหมอย่างเงี้ย จะรอดไหมอะรอดอยู่นะ อืมเล่นมันเล่นมันเล่นมัน ได้อยู่ว่ะสี่ตัวว่ะยังสวยอะ ไปเว้ย ไปเว้ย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 ชนะว่ะ บีมลาดไปเรียบร้อยครับผมห้าสิบแต้มนะ เอ้ยเอ้ยเอออา สไลด์กลับเฉยนี่แกจะแอบทำแต้มเนียนๆอย่างนั้นเหรอมามาสู้กันเมื่อกี้มันยิงบีมไปแล้วนะ ครั้งที่สามเรียบร้อย โดนแรงอยู่นะไปไหนอะไม่อะไม่ดิไม่ทำอย่างนี้สิใครริวใครริวโดนชาร์จโดนชาร์จกูไปเรียบร้อยครับผม ในที่สุดก็ชนะกับเขาสักที kill ไปเจ็ดตัว damage ที่จ่ายไปห้าหมื่นเก้า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ยุคสมัยของ Attacker มันกลับมาจริงๆเหรอเนี่ย เจอสามตัวอีกแล้ววะรอบนี้ได้มายืนเลนกับปิกาจูนะ นะนะใครริวจะไปทำแต้มเรียบร้อยครับผมตัวกลาง ปล่อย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 มันทำแต้มไปเสร็จแล้วก็ slow มัน skill ไปไม่รอดมึงอะไม่รอดอยากทำแต้มดีนัก slow ไว้ก่อนผมไม่ได้เอา Scald Shield มาผมไม่อยากทำแต้มอะไรขนาดนั้นเจอกับเซราโอล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ให้มันกระโดดให้เสร็จเสร็จแล้วก็ skill ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ตัดเบอร์รี่ไม่ได้ นะเฮ้ยไปไหนอะไปไหนเรียบร้อยเรียบมันโอ้แล้วเสียกองหมีสไลด์ไปหนึ่งทีตีตี มันใส่ โกเกตเตอร์มาตีมันตีมันตัวหลังก็ได้คาบิกอนก็ได้ ได้หมดได้หมดเซรามา ตัวนี้ต้องเป็นของผมไม่ได้ หนี ปึ๊บปึ๊บตัดเบอร์รี่ ยิงไฟไป ไม่ได้โอ้โหแล้วป้อมบนแตกไปแล้วครับผมโอ้ผม warp ลงล่างเลยโหด้านล่างผู้เล่น เรามาช่วยแล้ว อ้าวด้านล่างเราก็เคลียร์ป้อมฝั่งเขาไปแล้วนะถ้าอย่างเงี้ยเราเล่นง่ายกว่าต้องช่วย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 อย่าให้เพื่อนตาย เออกูก็จะตายเซราแม่งโคตรแรง บ้าจริง โอ้ ถอยมาถอยมา ยิงไฟไป เดี๋ยวอ้อยถอยมาก่อน พยายามอยู่ในป้อมไว้ เราเล่นง่ายกว่าเว้ยเรามีป้อมให้เกาะนะปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวนะเต่าเต่ายังไม่โดนเว้ย เอา เอา ขึ้นไปเอา เอ้ย มึงตายคาบิกอนจะไปไหนโดน stun อยู่ใช่ไหมปับ ไม่รอดมึงอะไม่รอดเจอไฟกูเรียบร้อยครับผมมาเอาเต่าเร็วคือถ้าเกิดว่าใครป้อมแรกแตกก่อนอะมันก็มีแนวโน้มที่แบบจะเสียเปรียบไง เพราะว่าอีกโอ้โห ดักปิกาจูกันเลยปับปับปับ สองนะสองอยู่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 สามแล้ว สามให้กูได้ชาร์จดิให้กูได้ชาร์จดิไม่ตาย บ้าจริง เมื่อกี้สามไม่ใช่เหรอ โอ้โห โอ้ฮิวไปตัวเดียว assist ไปห้า ปิกาจูเป็นปิกาจูแล้วมันเห่าจริงๆเลยด้านล่างมีประเด็นกันอยู่รีบลงไปเลย ยังไงดียังไงดี ให้ buddy barrier เพื่อนไปแล้วแล้วลงมายิง beam กันเลยนะไม่ชงไม่ชาร์จอะไรแล้วเฮ้ย ไปหลังไปหลังไปหลังก่อน ปั๊บ ปั๊บ ไปไหนอะคาบิกอนเฮ้ย ลอง beam เราหน่อยลอง beam เราหน่อย เอ้าแล้วเสียเต่าโอ้โห โอ้ my god ชาร์จชาร์จไม่ทันนะเสียเต่าสองกูเจอของตึงอีกแล้ว โอ้โหแต่เรียบร้อยไอ้อะ beam อย่างไกลอะครับผมยิงไกลๆไว้สาย beam ไกลๆได้อยู่ปั๊บ ดีนะหลบได้แต่ว่าเพื่อเราไม่รอดนะแล้วใครริวเจอใครริวจังหวะนี้ด้านล่างมึงอะไม่รอดมึงอะเออเป็นไงเล่านะปิกาจูปิกาจูอ่ะปิกาจูปิกาจูไม่รอดเหลือไคริวสองตัว เราไม่ต้องสู้กันได้ไหมอะปิกาจูฝั่งเขามานะ เดี๋ยวนะ เหมือนผมจะยังไม่ได้ทำแต้มเลยนะ บานะ บานะเดี๋ยวนะ แอะมันล้อเปิด Thunder เว้ย ไปเว้ย อือหือลาด Thunder ไม่ได้ โอ้ยศูนย์แต้มนะ kill ห้าตัว assist สิบตัวก็คิดดูแล้วกันว่าวิ่งช่วยเยอะขนาดไหนอะพอๆกับ sup เลยอะเอากลับมาพันหกซะงั้น